อู่ที่ล่าสุดที่เราโพสต์เกี่ยวกับเรื่อง ภาษีมันใช้ส่วนตัวใช่
ภาษีใช่ไหมผมว่าหูมันเป็น
มันเกิดอะไรขึ้นยังไงครับอยากโพสต์
อืม
ผมว่าเป็นเรื่องทั่วไปเนาะเพราะว่าทุกคนตรงเนี้ยผมว่าทุกคนเสียภาษีแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนประชาชนคนไทยนะที่มีรายได้เพราะว่าเสียภาษีอยู่แล้วเราแค่รู้สึกว่า
อืม
เราอะผมมาเสียภาษีเยอะมากอยากจะกรี๊ดออกมาตอนนี้ในแต่ละปีนะครับก็เลยแค่รู้สึกว่าแค่อยากจะพูดออกไปเฉยผมว่าทุกคนเสียภาษีหมดเลยรู้สึกว่ามันมีน้ำอดน้ำใจที่อยากจะพูดออกไปเพราะมันจริงๆแล้วภาษีเนี่ยสิ่งที่มันต้องใช้เนี่ยใช้เพื่อประชาชนทุกคนอย่างถูกต้องอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนาะแม้งบจากทางรัฐบาลรัฐวิสาหกิจทุกอย่างนะครับไม่ว่ากระทั่งเด็กเด็กเล็กเด็กประถมทุกอย่างมันถูกใช้ภาษีเพื่อไปทำเป็นงบแห่งแผ่นดินทั้งหมดผมเลยรู้สึกว่าอยากให้มันไปใช้อย่างถูกต้องเนาะในเมื่อเราหาเงินมาแล้วก็อยากให้มันเกิดประโยชน์กับทุกๆคนในประเทศก็แค่รู้สึกว่าผมว่าคำนี้มันมีมานานแล้วมันมีตั้งแต่สมัยยุคอยุธยาแล้วมันเหมือนกับการเอาเงินแบบนี้ไปมันเหมือนเอาเงินแผ่นดินไปใช้มันคือการโกงกินมันการทุจริตคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นผมก็แค่รู้สึกว่ามันการทำแบบนี้มันเหมือนการทำชั่วเหมือนกันนะ
อืม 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 อืม
ผมก็เลยอยากจะพูดออกไปเพราะมันคือน้ำพักน้ำแรงเราไม่ใช่แค่นั้นมันคือเงินที่แฟนคลับกับลูกค้าหามาให้เราอย่างถูกต้องเพราะฉะนั้นเราเลยรู้สึกว่าถ้าอยากจะเอาไปใช้แล้วเสียภาษีแล้วรู้สึกว่าเราไม่เสียดายเนี่ยอยากไปใช้ให้มันถึงทุกๆคนจริงๆ
อ่า อืม เรามองจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่มันมีการเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยมันเชื่อมโยงกันใช่ไหมหรือว่าอะไร
โอ๊ยไม่อารมณ์ส่วนตัวครับ
อ่า
แค่แบบว่าอยากให้แบบกว้างๆกว้างๆ whatever ไม่ว่าจะมันจะเป็นผลสุดท้ายมาเป็นยังไงแค่นั่นแหละครับผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง
อืมหลังจากที่เราโพสต์มันก็มีการเหมือนกับคอมเมนต์ในกลุ่ม Official ของเราเกี่ยวกับว่าห้ามเล่นห้ามพูด
พูดถึงเกี่ยวกับการเมือง
เรื่องการเลือกตั้งการเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามีความเป็นห่วงแหละมีความเป็นห่วงว่าเอ้ยถ้าเราออกมาใช้คำรุนแรงเกินไปหรือเปล่าหรือว่าเราฝักใฝ่หรือเปล่าเราก็ตอบไปแบบว่าเอ้ยเราสำหรับเรารู้สึกว่ามันคำพูดที่เราพูดไปอ่ะมันไม่รุนแรงเท่ากับการกระทำที่มันโกงกินนะครับทุกคนคำนี้มันยังไงมันก็ดูมันก็รุนแรงกว่าคำพูดผมอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
ผมว่าทุกคนยอมเหรอครับเงินในกระเป๋าที่ทุกคนเจียดไปแต่ละวันเอาไปใช้ทำอะไรก็ไม่รู้ผมว่ามันไม่แฟร์อยู่แล้วยิ่งสมมติว่า
อืม
โดยเฉพาะไม่ว่าคนจะเสียมากเสียน้อยสุดท้ายมันควรจะวนกลับไปให้พี่น้องเราหรือเปล่าให้คุณยายเราที่จะต้องเกษียณหรือเปล่าให้เด็กๆที่กำลังเรียนขึ้นมาใหม่เพื่อจะเป็น กระแรงงานในอนาคตเป็นหัวในอนาคตของประเทศชาติหรือเปล่ามันควรจะต้องเอาไปทำให้ชีวิตเราทุกคนในทุกๆจังหวัดทุกๆพื้นที่เนี่ยมีชีวิตที่ดีมากขึ้นกว่านี้หรือเปล่าไม่ใช่ว่า10ปี20ปีมันยังเดินไปทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมกับคำที่บอกว่าเด็กรุ่นใหม่จะไปรู้เรื่องอะไร เรามีความคิดเห็นยังไงบ้าง
อุ้ยผมว่ามัน ก็เข้าใจคำนี้ได้ perspective ของคำนี้ก็ มันค่อนข้างวัดกันได้ยากเนาะเพราะว่าวิธีการมองมันผ่านเลนส์มันไม่เหมือนกันเนาะแต่ละเจนที่ผ่านประสบการณ์มามันคงไม่เหมือนกันผมเชื่อว่าจะไปรู้อะไรผมว่ามันคงได้ไม่ได้รู้ในสิ่งที่อีกเจนหนึ่งเขารู้แล้วกันแต่เชื่อว่าไม่ได้ไม่รู้ไปซะทุกเรื่อง
อืม อืมอืม อ่า อืม
แล้วก็มองกันคนละแบบแน่นอนเพราะฉะนั้นจริงมันก็เป็นความแตกต่างแหละผมว่ามันไปเถียงกันไปก็เท่านั้นพูดกันไปก็เท่านั้นสุดท้ายแล้วเรารู้อะไรบ้างดีกว่าแล้วเราไม่รู้อะไรบ้างดีกว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่รู้ควรหาข้อมูลให้รู้
อืม อืม อ่ะ
ถ้ารู้แล้วทำยังไงกับมันต่อแค่นั้นเอง
แสดงว่ามองเรื่องนี้เป็นเรื่องของทุกคน
ผมมันคือเรื่องของทุกคนนะ
ครับแล้ว feedback
การที่เราแสดงออกอย่างนี้ต้าห์อู๋คิดว่ามันจะมีผลกระทบต่องานเราไหม
ถามว่ากระทบไหมหรอผมไม่ได้ไปมองตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยมันแค่รู้สึกว่าเราพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งเนาะแล้วผมก็เป็นศิลปินเป็นดาราแต่ที่ผมพูดไปอ่ะมันในฐานะต้าอู่เลยนะฐานะแบบประชาชนคนหนึ่งอ่ะพูดไปงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่ามีสิทธิ์พูดได้นะ
ครับ
สมมติมีคนเอาเงินในกระเป๋าพี่ไปอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าแบบขอยืมหน่อย20 บาทไปนั่งรถได้แต่ถ้าเอาไปซื้อขนมกูด่านะเนี่ยมันก็เป็นเรื่องแบบนี้ไงเข้าใจ
เออ เออ
ตัวออฟโรดห่วงพี่ชายขนาดไหนครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็มีคนทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยด้วยสำหรับตัว
ค่อนข้างเดือด อืม
จริงๆขอกลับไปเรื่องของภาษีนะครับจริงๆภาษีมันเป็นเรื่องที่มันเป็นช่วงนี้อยู่แล้วที่ทุกคนก็จ่ายกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับมันก็แบบ
อ่า
มันช่วงจ่ายภาษีด้วยแหละ
มันช่วงจ่ายภาษีด้วยผมก็
เออเออ
นะ
เข้าใจเพราะว่า
ผมจ่ายทุกเดือน
เออ
มันก็แบบเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าภาษีอย่างที่พี่อูบอกเลยครับมันก็คือการนำเงินของประชาชนนะครับไปพัฒนาประเทศต่อก็รู้สึกว่าถ้านำมันได้เอาไปใช้อย่างถูกต้องจริงๆแล้วแบบไปถึงทุกคนจริงๆผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ร่วมกันผมยินดีจ่ายอยู่แล้ว
อืม
จริงบ้านผมอยู่อู่รถเมล์สาย7อ่ะเชื่อไหมคันเดิม
อืม ใช่ผมแค่อยากให้คุณภาพชีวิตมันดีขึ้นแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
Oh my god 28 ปี
อืม
ใช่
Oh my god มันก็ Amazing เหมือนกันใช่ครับ
เหมือนบางอย่างบางคันอย่างเงี้ยบางโอ้อยู่มามากกว่าอายุผมอีกอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบอาจจะต้องเปลี่ยนอะไร
อืม
อยากให้น้องๆหนูๆนั่งคันใหม่ๆมามันก็มีแหละมันก็มีพยายามเข้ามาเปลี่ยนมันคงเปลี่ยนได้ไม่ทั้งหมดแต่ว่าเปลี่ยนหน่อยครับ
เงี้ยเพราะว่า สุขภาพ ใช่
ถือว่าเราเป็นเสียงสะท้อนของคนรุ่นใหม่เนาะ
ก็เป็นเสียงสะท้อนของคนรุ่นใหม่แล้วผมแค่คิดว่าทุกคนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเรารู้สึกว่าไม่ต้องไปด่าใครหรอกครับแบบเหมือนถ้าสมมุติเราเปลี่ยนเขาไม่ได้เขาก็เปลี่ยนเราไม่ได้เรารู้สึกว่าเรารับรู้เหมือนรับรู้ข้อมูลมาแค่ไหนเรามีสิทธิ์ที่จะออกตรงนั้นแค่นี้รู้สึกว่ามันก็พอแล้วครับสุดท้ายแล้วแค่
อืม อืม
ความคาดหวังจริงๆก็คือ มันแค่อย่าโกงไงก็พอแค่นี้อะไรเงี้ยประมาณนั้น
อืม เรามีอะไรอยาก
เรากลับมาเรื่องเคปเราดีกว่า
ครับผม
เป็นไงบ้างเป็นพ่อค้าแซ่บเป็นไงบ้างเราไปสร้างกระแสตรงนั้นเป็นไงบ้าง
มีความสุขมากครับจริงๆเนี่ยร้านเนี่ยคือร่วมมือร่วมเป็น
อืม
partner กับรุ่นพี่ผมที่รู้จักมาเป็น10
อ่า
ปีแล้วแล้วก็แบบทำไม่ทำดีวะทำแล้วกันเดี๋ยวลองทำแบบให้เขาทำแบบไม่เราไม่ออกหน้าไหมก็คือโกโก้ในตำนานทำมาปีหนึ่งแล้วแล้วก็
อืมอืมอืม
ค่อนข้างมีกระแสเลยเพราะว่าแรกๆก็มีดราม่าเรื่อง food waste อะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็นโกโก้ขูดเนี่ยอะไรใหม่ๆแล้วก็แบบเอ้ยไปก๊อปโกโก้อาม่ามาหรือเปล่าอะไรพอแรกๆเราเป็นเด็กนักศึกษาทำเนาะมันก็มีความแบบเหมือนมันแต่ว่าเราก็ปรับจนมันเป็นเอกลักษณ์ของเรามีความสีแดงจนร้านมันก็ไปขายได้ของมันโดยที่ผมไม่ได้ออกไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบกาชาดก็ขายไปเป็นหมื่นเกือบ
อืม อืม
20,000 แก้วนะ ใช่แล้วก็ร้านกอล์ฟขึ้นมาเต็มเลยอ่ะแสดงว่า
ก็จะลองใส่
ร้านกบ
ประสบความสำเร็จมากเลยอ่ะ
แล้วตอนนี้เขาก๊อปเรา
ร้านอินสปาย
เขาก๊อป
ที่มีที่ธรรมศาสตร์มีที่นครสวรรค์อะไรเงี้ยใช่ไหมที่
ใช่
เออ
เขามาถามเราว่าตกลงอันไหนของจริง
คือไม่น่าเชื่อโกโก้แบบเราดีใจมากเราโกโก้ในตำนานเนาะมันมีโกโก้ปัจจุบันเนาะ
อืม
<laughs> มีอะไรขึ้นมาเต็มไปหมดเลยก็เลยขอบคุณแล้วกันที่แบบว่าไม่เป็นไรเราแค่รู้สึกว่า
บอกว่าปัจจุบัน
ผมว่ามันก็เป็นไอเดียที่ดีผมก็คุยกับพี่เขาว่า งั้นเดี๋ยวเราก็ค่อยๆหาไอเดียแล้วก็ทำต่อไปส่วนคนที่มันเหมือนเรามากๆหรือเอาของเราไปใช้มากๆก็ ต้องคุยกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยขอค่าเหมือนหน่อยละกัน
มันได้ดำเนินการยังไงบ้างเพราะว่าหลังจากที่คนมาบอกว่าตรงนั้นของจริงตรงนั้นของจริงไหมอะไรเงี้ย
โอ้ยมันก็ต้องมีค่าเหมือนน่ะแบบอย่างเช่นแบบเอ้ยบางอย่างเราจดคือเราจดบริษัทแล้วก็เราก็เผื่อไม่รู้ไงเราทำธุรกิจตรงนั้นเราก็รอบคอบบ้างเช่นแบบ
อาจจะดำเนิน
ร้าน ใช้คำว่าร้านนั้นเราอุตส่าห์โดนผ่านดราม่ากระแสมาเราแบบ เราแบบการเคลมให้มันดูว่าเป็นร้านนั้นมันก็จริงมันผิดนะ
อืม
แต่ว่าแบบถ้าทำเอาไปเปลี่ยนสมมุติว่าถ้าเอาคอนเซปต์ไปแล้วไปเปลี่ยนเลยอย่างก็เห็นบางคนที่แบบอ๋อพอเห็นคอนเซปต์แบบนี้มาบางคนบอกว่าอุ๊ยแล้ว
อืม
ฉันขายไม่ได้หรอขายได้แต่ว่าเปลี่ยนหน่อยเช่นสีฟอนต์ชื่ออะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนได้บางคนเอารูปเราไปเลยที่เราวาดมือจ้างวาดมือเอาไปเลยอย่างเงี้ย
CI
แต่นี่คือทั้งแท่ง
ที่ต้อง
หรือว่าคำ
เลย
ใช่มันทั้งแท่งเลย
ว่าร้านดังใน TikTok ที่เราสร้างขึ้นมาเองคือโป๊ะเอาไปเลยอย่างเงี้ยคือเฮ้ยใจเย็นนะพี่
ยืนยันว่าตอนนี้คือมีสาขาไหมหรือว่ามีแค่เฉพาะออกงาน
คือ
ออกตามบูธต่างๆงานต่าง
เออ
ถ้าเห็นตอนนี้จะมีอยู่ที่นครสวรรค์ครับอยุธยาแล้วก็เดี๋ยวจะมีเต็มขึ้นมาเต็มไปหมดแต่ว่าเดี๋ยวจะมีที่ปักหลักในกรุงเทพสักที่หนึ่งเพราะว่าก็อยากจะทำให้ได้กินเนาะมันเป็นรสชาติโกโก้แบบใหม่เข้มข้นมากครับให้น้อยอร่อยนานครับ
อ่าแล้วอย่างเคฟอะ
ให้น้อย
ให้น้อยอร่อยนาน
จริงๆคืออย่างนี้
ให้น้อยอร่อยนานไม่หวานเพราะไม่ใส่น้ำตาล
อันนี้ ใช่คือมันเข้มข้นมากให้น้อยอ่ะคือไม่ได้ให้มากมากจริงๆแต่ว่ามันจะค่อยๆละลายไปกับน้ำแข็ง มันเป็นคอนเซ็ปต์ที่คนเดินแล้วดูดไปเรื่อยๆ
อร่อยนานนานแค่ไหน
แต่มัน อร่อยนานจริงๆคืออร่อยจนหยดสุดท้ายเลย ใช่ถ้ามันดูดไม่ขึ้นก็รอมันละลายแป๊บนึง <laughs> มันข้นแล้วมันกำลังละลายลงไปรอแป๊บนึง
แต่คุ้มค่าใช่ไหม
คุ้มค่า
แล้วเคฟล่ะ
น้องเครปก็เพิ่งเกิดมาเลยปีนี้เหมือนกันก็ นั่งน้ำหูน้ำตาแตกคือทำงานกันก็เหนื่อยแล้วแล้วก็ไปนั่งประชุมกันว่าเราทำอะไรดีอะไรเงี้ย ไม่รู้เขาไปนั่งยานมาจากไหนบอกเอ้ยมันมีเมนูแบบนี้อยากทำให้เหมือนสปาเกตตี้แต่ใช้เครปเราก็เลยลองกันแล้วก็ลองหาสูตรมาทำกันมันอร่อยดีมันลองคิดถึงขนมแบบ
อืม
ผมเป็นขนมเด็กอ้วนที่ชอบกินของหวานนะก็เลยลองมาทำกัน
อืม
แล้วก็แบบเราอยากขายประมาณนี้อยู่แล้วแล้วแค่คิดว่าเฮ้ยถ้าขนมแบบนี้ขายในตลาดแบบนี้ราคาแค่เข้าถึงง่ายอะไรเงี้ย มีผลไม้ให้เต็มไปหมดเลยมันคงน่ากินเนาะแล้วก็
อืม
มันได้เสียงตอบรับที่ดีมากๆบางคนบอกว่าอุ๊ยพี่กินอาทิตย์หนึ่ง9วันน้ำหนักขึ้นมา2กิโลมันก็ต้องขึ้นอยู่แล้ว <laughs> พี่
ๆก็เป็นของหวานนะเนอะ
ไม่กินข้าวพี่วนเจอผมประมาณ5รอบแล้วพี่เอาไปประมาณ10กล่อง <laughs> จริงมาให้กินสักแบบชิมนิดๆหน่อยๆเนี่ยอร่อยแน่นอน
อืม อืม
บอกว่าจะมีแบบมาเหมือนเปิดโกโก้แม้ขยายสาขาว่าบางคนไปเข้าแถวไม่ไหวเลย
เดี๋ยวต้องมีครับเดี๋ยวต้องมีแต่ว่าทำไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่อยากทำเยอะค่อยๆปรับปรุงไปด้วยครับ
เรามีอะไรจะบอกคนที่เขาทำเหมือนเหมือนอะไรไหม
อืม
ก็ขอบคุณที่เราได้เราเป็นแรงบันดาลใจนะครับผมขอบคุณมากๆแต่ว่าเปลี่ยนนิดนึง
เขาจะไปถามงานเขาตอนยังไงบ้าง
เออ
บางทีเหมือนตั้งแต่สีชุดในการขายวิธีการขายและฟอนต์อันนี้แอบโกรธแล้วแต่ว่าถ้าสมมติเอาไอเดียไปไม่เป็นไรเลยนะผมว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆ
เออ แล้วเขาจะแยกแยะยังไงว่าอันไหนเป็นของเราของแท้ๆครับเรามีอะไร
อันนี้ดูดแป๊บเดียวหมดแสดงว่า
ให้เขา
ของเราแท้ๆให้น้อยอร่อยนาน
อันนี้เลย
อืม
คอนเซ็ปต์นี้เลย
ให้น้อยอร่อยนานครับผมให้น้อยอร่อยนาน
เออ
อืม
โกโก้ในตำนานโกโก้ในตำนาน
อ่ะและอย่างหนึ่งเห็นเราไปคุยกับพี่คนขายน้ำพริกข้างๆร้านเราด้วย
ครับ
เออเป็นยังไงบ้างเราไปพูดคุยอะไรกับเขา
คุณแม่เหรอฮะ
เออที่เราไปซื้อน้ำพริกเขาแล้วน่ะ
ก็อ๋อพี่จอนที่สามีเขาถูกขว้างหิน
อืมอืมอืม อ่าใช่ใช่ใช่
เราจะชื่อจอห์น
พี่ตลกเขาโอ้อันนั้นคือเราก็ได้ตามข่าวแล้วก็พี่จอนเนี่ยเขาก็จะมาขายทุกๆเทศกาลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้คุยบ้างเป็นกำลังใจแล้วกันบอกว่าถ้า
อ่าอ่า
อืม
ไม่หมดเหมานะแม่ให้คุยได้นะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องขอโทษเขาด้วยเพราะว่าจริงๆแถวมันยาวแล้วก็แบบว่าไปกลัวว่าจะไปปิดเขาแต่ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับจริงๆที่อุดหนุนพี่จอน
อืมอืม อืม
จอนด้วย
เออเออ
เขาบอกตลอดเลยว่าแบบตั้งแต่ใน X มันมีทวิตหนึ่งที่แมสไปแล้วมันดันไปติด QR code เขาบอกว่าเออเนี่ยมีคนสนับสนุนมีคนโอนให้เขาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยเพราะพี่จอนตอนนี้เดินไม่ไหวแล้ว
อืม
อืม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 
ใช่เพราะว่าด้วยร่างกายเขาเนาะแล้วก็เขาต้องแบบทำงานคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ร่างกายเขาเดินไม่ค่อยไหวแล้วครับใครแบบว่ามีจิตใจที่ดีนะครับก็อุดหนุนได้น้ำพริกแค่ถ้วยละ20 บาทเองนะมันถูกมากๆ
อย่างวันนั้นเราไปซื้อแล้วแฟนคลับช่วยกันซื้อรู้สึกไงดีใจไหม
ดีใจครับดีใจมันเราแค่รู้สึกว่ามันแชร์กันเนาะมันแชร์มันอยากให้ทุกคนแบบได้ไปทั้งหมดอะไรเงี้ยเราร้านข้างๆก็ไม่ยอมปิดนะร้านคุณป้าข้างๆเหมือนกัน
อืมอืม
เราขายกันถึงเที่ยงคืนเขาก็อยู่จนถึงเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
คือเขาก็บอกว่าป้าก็อยู่กับหนูแล้วค่ะ
อ๋อ
เอ่ออาตัดมาที่วันเกิดนะ
ป้าก็ได้
วันเกิด
เดี๋ยวไปโบกละ
วันเกิดออฟโรดบ้างค่ะ
เออหวานมาก
เออ
ปีนี้ให้อะไร
ไม่เผื่อไปถามตอนเย็นเลยเหรอ
อะไรนะครับ
งานต่อไปไปหรอ
ปีนี้ให้อะไรครับตอนแรกแกล้งเขา
งานเดียว
ผมอะเตรียมไว้แล้วแล้วผมแกล้งเขาแบบว่า ซื้อของโปรดที่สุดให้เขาดีกว่า
เออ
เสื้อแบบว่าเสื้อแมนยูเออ
แล้วถูกใจไหมครับ
ถูกใจมากเลยครับ
แล้วก็บอกว่าพี่ไม่มีเวลาพี่ให้แค่นี้นะ
ได้ผม
ถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมสำหรับปีนี้
ก็เซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าก็คือผมอะอะไรก็ได้อยู่แล้วเพราะว่าผมแบบไม่ได้แบบว่าของขวัญต้องมีมูลค่าผมไม่เคยคาดหวังรู้สึกว่า
อืม
เขาอยากให้อะไรผมก็ดีใจหมดเลยแล้วรู้สึกว่าพอเราได้ใช้เนี่ยของขวัญตั้งแต่ปีแรกยันแบบปีล่าสุดผมก็เก็บหมดเลยทุกชิ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจมากกว่ามูลค่าทางการเงินอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจมากๆเขาพาเราไปกินข้าวดินเนอร์ที่ ผมแทบยังไม่ค่อยได้ไปกินแบบนั้นเลยด้วยซ้ำจริงๆ
ป่าไหมป่าไหม
ซึ่งผมพูดกับเขาว่าครั้งแรกว่าแบบเออแบบโอ้ไปกินพาไปกินหรูมากอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออครั้งแรกเลยอะไรเงี้ยรู้สึก
เออ เออเออ
ปกติกินแต่อาหารข้างทางครับ
ใช่คือ
อาหารกอง
เราสองคนจะเป็นอะไรที่แบบว่ากินอะไร
สตรีทฟู้ด
กินง่าย
ง่ายๆอยู่แล้วข้างทางแบบว่ากินมาเหอะสตรีทฟู้ดคือมาแต่ว่าอันนี้เนื่องในโอกาสพิเศษก็รู้สึกว่าดีใจ
ลองหน่อย
เออ
ลองหน่อยลองบ้าง
เราวางแผนนานมะ
แล้วเป็นไงแล้วเป็นไง
แต่ก็คิดถึงกะเพราเหมือนกันครับ
วางแผนมั่ง
เออคิดว่า
มันไม่จุกปากเหรอยังไง
เดี๋ยวเราจริงๆผมชอบ
เดี๋ยวเจ้าของเกิดเสียใจนะ
ใช่
ร้านข้างๆมันเขาเรียกว่ามันมีความทรงจำเนี่ยเวลาเราไปกินร้านคุณป้าร้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปอย่างนั้นมันก็เป็นอีก feel นึงอ่ะ
เออนานๆครั้งนานๆ
ใช่
เออ
ที
เพราะเวลาส่วนมากเวลาเราทำงานใช่ไหมเราก็จะแบบเอ้ยเน้นกินง่ายแบบอะไรก็ได้ไวๆอะไรอย่างงี้อันนี้ก็ถือว่าแบบพิเศษแบบพิเศษจริงๆครับ
ไวๆไวๆ
อืมแล้วอวยพรอะไรน้องเขา
อ๋อผมก็เขียนอวยพรว่า ขอให้แบบว่ามันเป็นคำที่ผมอวยพรมาเขามาตลอดคือขอให้เขามีความสุขใช้ชีวิตมีความสุขแบบว่าอยากทำอะไรอยากให้ขอให้ได้ทำในสิ่งที่อยากได้ทำอะไรเงี้ยแล้วก็บอกเขาว่าเราพร้อมอยู่ตรงนี้เสมอในทุกๆเรื่องในทุกๆอย่างทุกๆวันทุกๆเวลาทุกๆวินาทีทุกๆเสี้ยววินาทีต่อจากนี้
เป็นไง
ทุกที่ที่มีเธอ
เกิดแล้วนะเกิดแล้วนะครับ
คือพูดเอาจริงนะนับประโยคนี้เป็นพันกว่าประโยคเลยนะคือพูดเก่งมากพี่อู๋สุดยอด
อ๋อ
เอ้า
แต่เขาก็ทำ
อันนี้ชมหรือว่าอะไรเนี่ย
ชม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 
ชมเป็นคำชมเป็นคำชมเดี๋ยวผมมายืนฟังพี่นี่แหละก็ถือว่าแบบ
อ๋อ แต่เขาก็ทำ
กำลัง
พูดแล้วก็ทำ
จริงใช่ไหมครับโรสในสิ่งที่
กำลังใจ
หรือเปล่าพูดแล้วก็ทำ
เขาพูด
ทำ
เออ
อยู่แล้ว
เออ
ยิ่งพูดเยอะก็ทำเยอะไง
เวลาเขาพูด เวลาเขาพูดอย่างนี้ก็อยากให้เราเป็นตัวเองมันรู้สึกดีขึ้นมาหลังจากที่ปีที่แล้วเราก็ได้ทำทุกอย่างมาแล้วข้ามก้าว
เออ
ทุกอย่างมาเอารถรู้สึกไง
ก็รู้สึกโตขึ้นฮะรู้สึกว่าชีวิตคนเรามัน ก็แค่การเรียนรู้อะไรเงี้ยมันมีผิดถูกอะไรเงี้ยได้อยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการใช้ชีวิตให้มีความสุขแค่นั้นเองไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็คือรู้สึกว่าเราไม่ได้เบียดเบียนใครแล้วเรามีความสุขแค่นี้เลยชีวิตมันง่ายแค่นี้ครับ
ครับ
อืมแล้วซื้ออะไรให้ตัวเอง
ยังไม่ได้ซื้อเลยครับซื้อแค่ลงทุนนะช่วงนี้ลงทุนเยอะ
อืม
ใช่
เพราะวางแผน
หุ้นเหรอ
ใช่ครับ
หุ้นช่องวัน
ทองเหรอครับ
โอ้ยนี่บวกเยอะมากเลยนะ
<laughs>
บวกเยอะมากเลยนะคนนี้แบบ
เออ
แย่
โอ้โหเพิ่งลงทุนแบบแค่ปี2ปีนี่คือแบบ
ปี ปีเดียว
บวกมาแบบเยอะปีเดียวด้วยซ้ำ
บวกก็เยอะเสียก็มี
โอ้ย
เอออา
เพราะว่า
คือ
เซีย
แต่ไม่เสียมาก
ทุกวันนี้ผมต้องถามความรู้จากเขาแล้วครับเขาแบบโอ้โหพี่อู๋ลงทุนอะไรดี
อันนี้แสปะเนี่ย
ไม่ได้แซะจริง
มันมีความรู้สึกแบบมันมีความรู้สึกแบบเอ้ยมันชมปะวะอะไรอย่าง
เริ่มไม่แน่ใจแล้วเหรอ
ๆ
ไม่
เงี้ย
ชมชม
น้องก็สงสัยกันว่าทำไมพี่ทำหลายอย่างทำไมเปิดบูธพี่ร้อนเงินหรือพี่เป็นหนี้หรือเปล่า
เก่งมาก เออ
ช่วงชีวิตนี้มันโอ้โหมันต้องรีบมันก็หาไปเรื่อยนั่นแหละครับคุณพ่อคุณแม่แก่แล้ว
เออ
ออฟรถมองเป็นต้นแบบออฟรถมองเป็นต้นแบบไง
คุณแม่อายุเยอะแล้วอาม่าอีกคนแก่เยอะคนที่บ้านมีหลานด้วยครับ
อ่ะแล้วถ้าน้องจะขอยืมอ่ะ
ให้อยู่แล้ว
เออ
เขาลำบากเราให้แต่เขาไม่ลำบากเขาวางแผนเรื่องการเงินดีมากๆอยู่แล้ว
อ๋อใช่ใช่
ที่ผมซื้อของให้เขาเนี่ยเพราะรู้สึกว่าเขาจะเป็นคนที่ดูแลรักษามาได้ดีมาก
ซึ่งดีเลยนะชอบเลยชอบคนทำงานเก่งอยู่แล้ว
หมายถึงชอบคนทำเก่งชอบ
ๆที่ผมชอบทำงานอะครับผมชอบทำงานเก่งครับแล้วผมก็ทำงานเก่งมากจริงๆยังจ้างเข้ามาได้ซ้อนเข้ามาได้เรื่อยๆวิ่งเก่งครับผม
เออเผลอๆเดี๋ยวเผลอเอาไปท็อปปิ้ง X กันหน่อย
เออเอาได้ได้ได้
อะไรดีกว่า อะไรอย่างงี้
มีน้องกล้วยฉาบด้วย
โอเค เรียบร้อยค่ะ ไปงานต่อ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเราเจอกันอีก
ใช่อ่ะ
ใช่ใช่บอกมาแล้ว
ไม่จบ
ตรงนี้ตรง
ใจ
กล้องนี้ด้วยครับกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
สองสามหนึ่งสองสาม
กล้องนี้ด้วยครับ โอเค
ต้องมีไฟอ่ะ ต้องมีไฟเลขสุด